สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกนะครับทำความเข้าใจนะครับ กับบอร์ดลักษณะอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ ก็มี หลายคนนะครับที่ซื้อมาประกอบแล้วนะครับ ทำไมเสียงมันบี้นะครับ ซื้อมาประกอบซื้อมาทำเล่นนี่แหละนะครับ ต่อบอร์ดไหนก็เสียงบี้นะครับทำไมนะครับแล้วแก้ยังไงนะครับ เชื่อกันว่านะครับ บอร์ดตระกูล 741 นะครับเป็นบอร์ดที่เสียงดีนะครับก็ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับบางคนก็ซื้อมาทำเล่นนะครับมันก็สะดวกดีนะครับ มันก็สะดวกดีอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า คุณลักษณะนะครับบอร์ด รุ่นนี้นะครับหรือวงจรนี้ ต้องบอกว่าบอร์ดที่เป็นวงจร 741 ดีกว่านะครับ บอร์ดวงจร 741 นะครับมันก็จะทำมาแปลกๆนะครับไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ สังเกตเห็นไหมครับ C5200 นะครับ บอร์ดนี้ใส่3คู่นะครับใส่3คู่ เบอร์ C ก็ใส่3ตัวเบอร์ A ก็ใส่3ตัวนะครับมันก็จะมี รุ่นที่สั้นกว่านี้นะครับบอร์ดนี้ผมซื้อมา2บอร์ดนะครับเอามายัด ใส่เครื่อง ให้ลูกค้าไปบอร์ดหนึ่งนะครับเหลืออีกบอร์ดหนึ่งนะครับก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไรนะครับ พิเศษอย่างหนึ่งนะครับนี่ สังเกตดู C5200 นะครับเบอร์นี้ปกติเป็นเบอร์บวกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ลบนะครับนี่ แต่เขาจะเอาไฟบวกเข้าเบอร์ลบ เอาไฟลบเข้าเบอร์บวกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ใส่ตามเขาไปนั่นแหละนะครับเราไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับ ใช้งานง่ายนะครับเอาไฟบวกไฟลบเข้าแล้วก็กราวนะครับนี่ สัญญาณก็เข้านี่ตรงนี้ก็เป็น เอาพุตออกไปหาลำโพงนะครับไปใช้งานนะครับนี่ สะดวกดีนะครับแล้วเวลาพังล่ะนะครับ เวลาที่มันพังนะครับ มันไม่มีอะไรให้ซ่อมเลยนะครับไม่มีอะไรให้ซ่อมเลยนอกจาก เนี่ยทรานซิสเตอร์2ตัว นะครับ แล้วก็ IC ตัวหนึ่งนะครับ โอกาสที่ IC จะช็อตหรือพังนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมก็ไม่เคยไล่นะครับวงจรนี้ เวลาที่มันช็อตเข้าขา B นะครับ ขา B มันจะออกทรานซิสเตอร์ตัวนี้อ๋อนะครับ ตัวนี้เป็นไดนะครับนี่2ตัวนี้เป็นได นะครับเวลาที่ทรานซิสเตอร์ช็อตนะครับไม่ว่าจะตัวไหนนะครับ มันก็จะย้อนเข้ามานะครับย้อนเข้ามาขา B มันก็จะวิ่งเข้ามาหาตัวนี้ก่อนนะครับ คงเข้าไม่ถึง IC 741 นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าช็อตจริงๆแล้ว มันจะเข้าถึงไหมนะครับแต่อย่างน้อยนะครับอะไหล่ที่มีอยู่ในบอร์ดเนี่ยนะครับมันไม่ได้เยอะจนเกินความสามารถที่เราจะซ่อมได้นะครับถึงไม่มีความรู้ผมก็เข้าใจว่าน่าจะซ่อมได้ นะครับก็ไปซื้อมานะซื้อมาเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ย ยังไงมันก็ใช้ได้นะครับมันไม่มีอะไรให้ซ่อมแล้วนะครับบอร์ดรุ่นนี้ซ่อมง่ายที่สุดนะครับถ้าใครซ่อมบอร์ดนี้ ซ่อมวงจรนี้นะครับยังไม่ได้นะครับ ซ่อมวงจรนี้ยังไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นนะครับอย่าเพิ่งไปทำไอ้ที่มันใหญ่กว่านี้ไอ้ที่มันซับซ้อนกว่านี้นะครับIC 741นะครับมัน ไฟเลี้ยงมันจะขา7นะครับ IC 741ไฟเลี้ยงจะเข้าขา7นะครับไฟบวกนะครับไฟบวกจะเข้าขา7ไฟลบมันก็จะเข้าขา4นะครับ มันจะเป็น op amp op amp ตัวเดียวนะครับอยู่ในเครื่องอยู่ในตัวมันเนี่ย มันจะเป็น op amp ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็น IC ตระกูล 4558 4 4580 072 5532 อะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็น op amp เหมือนกันนี่แหละแต่มี ข้างในจะมี2ตัว อย่างนั้นดีกว่าเป็นสเตอร์กับ mono ดีกว่าอ่ะมันเข้าใจง่ายดีนะครับมันเป็นสเตอร์กับ mono ดีกว่านะครับ741มันจะเป็น mono นะครับ เป็น op amp channel เดียว ส่วนเบอร์ที่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็น op amp 2 channel นะครับอันนี้เข้าใจง่ายดีนะครับ ขาไฟเลี้ยงนะครับตระกูลที่เป็น2 channel นะครับขาไฟเลี้ยงจะอยู่ขา8ไฟลบจะอยู่ขา4นะครับไฟบวกจะอยู่ขา8ไฟลบจะอยู่ขา4นะครับต่างจากตัวนี้นะครับ ไฟบวกจะอยู่ขา7นะครับขยับมานิดนึงนะครับ แต่ก็ เป็น mono นะครับมันก็ว่ากันไปนะไปดูรูปใน Google ก็ได้นะครับเราอยากรู้อะไรนะครับพิมพ์เบอร์มันเข้าไปใน Google นะครับแล้วมันก็จะโชว์มานะครับโชว์มาให้เราเห็นเลยว่ามันเป็น op amp ลักษณะยังไงคุณสมบัติยังไงความไวเท่าไหร่มีหมดนะครับมันจะมีบอกทั้งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ Google เป็นแหล่งสมอง นะครับเป็นแหล่งข้อมูลแหล่งสมองที่ ความจำเยอะที่สุดกว่ามนุษย์นะครับคนเรามันไม่สามารถที่จะจำอะไรได้ ทุกอย่างเหมือน Google นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกวันนี้ผมก็ต้องใช้ Google อยู่นะครับอะไรที่ผมจำไม่ได้หรือผมไม่รู้นะครับผมก็จะพิมพ์เบอร์มันเข้าไปนะครับนี่ก็สมมติว่าผมไม่รู้จักเบอร์นี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์เบอร์มันเข้าไป นะครับ UA741 หรือเปล่าUA741 นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่า มันคืออะไรมันคืออะไรอะไรนะครับ อย่างเช่นเบอร์นี้นะครับนี่ A1837 นะครับ บางคนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทรานซิสเตอร์หรือ FET หรืออะไรนะครับ มันก็จะสามารถดูใน Google ได้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ เช่นบอร์ดนี้นะครับ ปกติแล้วเขาจะใช้ KSE 350 นะครับ แล้วก็จะเป็น 340 มานะครับ แต่ว่าเขาจะใช้เบอร์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นเบอร์นี้เอามาใส่แทนนะครับ แต่ต้องดูขาให้เป็นนะครับ ต้องดูขาให้เป็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะต่อนะครับ ก่อนที่เราจะต่อ ให้เราถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราซื้อมาอย่างนี้นะครับ แนะนำให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ บางทีนะครับ เราไปถอดออกมานะครับ เราถอดออกมาแล้วเราไม่รู้ว่าตัวมันหันหน้าไปด้านไหนนะครับ นี่ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ คือมันเป็นการใส่แทนมานะครับ มันเป็นการใส่แทนมา ถ้าเราไม่ถ่ายรูปไว้ ถ้าเราเผลอเราถอดวัดเนี่ย ถอดวัดแล้วก็วางทิ้งไว้ทีนี้ไม่รู้ว่ามันหันหน้าไปทางไหนนะครับ มันก็จะยุ่งเอานะครับ มาดูทำไมนะครับทำไมว่าซื้อมาประกอบแล้วมันเสียงบี้นะครับ ซื้อมา2บอร์ดก็บี้เหมือนกันนะครับ คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับ ก็จะสงสัยก็นึกว่าบอร์ดเขาไม่ดีนะครับ ไม่ใช่บอร์ดเขาไม่ดีนะครับ บอร์ดเขามันใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีเลยแหละนะครับ แต่เราไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็เราก็ความไม่เข้าใจนั่นแหละความไม่รู้นะครับ ทีนี้บอร์ดรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นวงจร 741 นะครับ บอร์ดลักษณะที่เป็นวงจร 741 นะครับ เขาก็จะระบุมานะครับว่าจะใช้ไฟเลี้ยงตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้เป็นการไฟสูงนะครับ เป็นบอร์ดที่เขาออกแบบมาสำหรับไฟสูงนะครับ เขาก็จะใช้ไฟเลี้ยงประมาณ 40 โวลต์ขึ้นไปนะครับ 40 50 ขึ้นไปถึง 70 ก็ว่าไปนะครับ ทีเนี้ยตอนที่เราซื้อมายัดใส่เครื่องเนี่ยนะครับ เรามักจะซื้อมายัดใส่เครื่องที่มันเป็นแอมไฟต่ำๆนะครับ ไฟต่ำๆแล้วทีนี้อย่าลืมนะครับว่าไอตัว 741 IC 741 เนี่ยนะครับ มันกินไฟ 15 โวลต์นะครับ มันกินไฟ 15 โวลต์บวกลบนะครับ ไฟบวก 15 ไฟลบ 15 นะครับ โดยใช้นะครับ R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้เป็นตัว drop จากไฟสูงนะครับ ไล่ดูก็ได้นะครับ นี่นี่นะครับ ไฟลบ นี่คือจุดที่เป็นไฟลบอยู่นี่นะครับ ใช้ R ตัวนี้เป็นตัว drop มานะครับ ข้ามมานี่ มานี่ มานี่ ไล่มานี่นะครับ นี่ ตัวนี้เป็น Zener diode หรือเปล่า ตัวไหน ตัวนี้เป็น Zener diode นะ นี่ครับ ฝั่งไฟลบมันก็จะ drop มานะครับฝั่งไฟบวกมันก็จะ drop มานะครับนี่ drop มานี่นะครับ ทีนี้ ถ้าเราไปใส่ไฟต่ำนะครับ เราต้องเปลี่ยนค่า R ให้ต่ำลงด้วยนะครับเปลี่ยนค่า R drop ไฟนะครับนี่ ไล่ดูก็ได้นะครับว่าเป็น R ตัวไหนนะครับที่มันมาเข้ากับ Zener Diode 2 ตัวนี้นะครับ เราไล่ลองดูนะครับมันจะ drop จากไฟสูงนะครับนี่ มันจะ drop จากไฟสูงมานะครับ ถ้าเราใส่ สัก30 โวลต์นะครับ ถ้าเราใส่สัก30 โวลต์เนี่ยคือเสียงบี้แน่นอนนะครับเพราะว่าค่า R มันสูงไปนะครับ จ่ายกระแสไฟไม่พอนะครับจ่ายไฟไม่พอพอไฟเลี้ยง พอ ไฟเลี้ยงมันตกนะครับ ปกติมันกิน15แต่ถ้ามันตกลงเหลือสัก7โวลต์8โวลต์ อาจจะไม่ทำงานเลยนะครับก็จะไม่ดังเลยนะครับบางทีก็จะงงกันบางทีก็ เสียงบี้ไปนะครับบางทีก็ซื้อมาก็เสียงบี้นะครับนี่ปัญหาหลักนะครับที่เราไม่เข้าใจนะเราซื้อมาใส่ไฟต่ำนะครับ เราต้องเปลี่ยน R ด้วยนะครับ เปลี่ยน R ให้ต่ำลงนะครับเปลี่ยน R drop ไฟให้ต่ำลงด้วยแล้วจะใส่ค่าเท่าไหร่ดีนะครับ ลดลง ผมก็ไม่เคยเอาซื้อมาทำเล่นใส่ไฟต่ำนะครับผมก็จะ กะนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่า เราควรใส่ค่าเท่าไหร่ก็น่าจะประมาณ 1.5K นะครับตอนนี้มัน 4.7K นะครับเราใส่สัก 1.5K นะครับต้องเปลี่ยนทั้ง2ตัวนะครับนี่ เปลี่ยนทั้ง2ตัวนะครับก็ใส่ประมาณ 1.5K ซะก่อนนะครับ ถ้ามัน คือวัดไฟดูด้วยนะครับเปลี่ยนแล้วก็วัดไฟดูนะครับถ้าเราวัดคอมตรงนี้ได้15โวลต์เมื่อไหร่นะครับ ก็นั่นหมายถึงว่าเพียงพอแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าใครซื้อมาทำเล่นนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วเสียงบี้นะครับก็ต้องดูก่อนว่า เราซื้อมาใส่ไฟกี่โวลต์นะครับ ถ้า DC ตั้งแต่40โวลต์ขึ้นไปผมว่าน่าจะได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร นะครับโดยที่จะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรถ้าไฟ DC 40 โวลต์ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้า แอมในบ้านนะครับบางตัวนะครับมัน ไฟมันแค่ หม้อแปลงมันแค่24 0 24อย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะไม่พอนะครับบางเครื่องก็อาจจะ18 0 18นะครับ ก็อาจจะต่ำลงไปอีกนะครับ คือ มันต้องเปลี่ยน R ตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อให้ไฟมันไหลมาได้นะครับเพื่อให้ไฟมันไหลมาได้เพื่อที่จะเพียงพอต่อการ กินเพื่อเพียงพอต่อการต้องการนะครับเพื่อความต้องการของ IC ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับนี่นะครับฝากไว้นะครับถ้าใครซื้อ มาทำเล่นนะครับวงจรนี้นะครับ วงจรที่เป็น741นะครับซื้อมาใหม่ๆนี่แหละนะครับทำไมเสียงบี้นะครับนี่แหละคือเหตุผลนี่คือสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ คนไม่รู้ที่ไม่เข้าใจนะครับก็จะ มองว่า บอร์ดเขามันเสียนะครับบอร์ดเขาไม่ดีนะครับที่จริงบอร์ดเขาทำมาดีทุกค่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนั่นแหละนะครับ แต่ปัญหาหรือความไม่เข้าใจของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นความรู้นิดๆหน่อยๆสำหรับมือใหม่นะครับที่นักประกอบมือใหม่นะครับที่อยากจะเอามาโมเครื่องของตัวเองนะครับ เพราะว่าไส้ในเก่ามันจะ เสียงไม่ถูกใจนะครับ ก็อยากซื้ออย่างอื่นมาลงเล่นดูบ้างนะครับก็ลองซื้อมาลองเล่นดูนะครับพอซื้อมาแล้วเนี่ยก็เกิดปัญหานะครับก็ไม่มีใคร ที่จะให้คำปรึกษาได้นะครับ ผมเห็นหลายคลิปนะครับผมเห็นหลายคลิปมากที่ ซื้อรุ่นเนี้ยนะครับซื้อแบบเนี้ยมานะครับที่เป็น741เนี่ย นะครับซื้อมาแล้วมันเสียงบี้นะครับ ผมก็เคยไปคอมเมนต์บอกอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำตามไหมนะครับ โอเคนะครับฝากไว้นะครับ มือใหม่น้องๆนักศึกษานะครับ ถ้าไฟต่ำกว่า40เมื่อไหร่นะครับก็ควรจะ ลดค่า R ดรอปไฟลงด้วยนะครับ ลดลงเท่าไหร่ก็ลดลงเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่บี้แล้วกันอ่ะ มันแล้วแต่ไฟอ่ะเนาะไม่รู้ว่าใครจะซื้อมาใส่ไฟเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าซื้อมาใส่ไฟสูงนะครับ 40-50 โวลต์ขึ้นไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย นะครับแต่ถ้าต่ำกว่า35โวลต์หรือ40โวลต์ถ้าต่ำลงมาก็คือ คงต้องลดค่า2ตัวนี้ลงด้วยนะครับโอเคครับแค่นี้ ง่ายๆเข้าใจชัดเจนนะครับคลิปนี้ขอบคุณ FC ที่ ติดตามรับชมอยู่นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ